Vivo V23e 5G คมชัดทุกโมเมนต์ที่เป็นคุณค่ะ อันนี้เป็นสโลแกนของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ แต่ปอนมองว่าสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว vivo V23e 5G เครื่องนี้เนี่ย น่าจะเป็นกล้องหน้า เพราะว่าจากที่ไปลองเซลฟี่มาแล้วกล้องหน้าคือดือมากๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกล้องหน้ากัน แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของข้อมูลของเครื่องอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องแบบคร่าวๆกันก่อนนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้าง อันนี้จะเป็นตัวเคสนะคะ ก็จะเป็นเคสใสแบบนี้ เป็นเคสอ่อน แล้วก็จะมีเป็นตัวคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันที่ให้มา ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จตัวนี้ 44 วัตต์นะคะ เป็น flash charge และต่อมาด้านนี้ก็จะเป็น สายชาร์จที่เป็นตัว USB Type C ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิม ก็มีมาให้ตามปกติโดยทั่วไป แล้วก็ตัวนี้ต้องหยิบมาคู่กัน ตัวนี้เป็นหูฟังที่เขาให้มา แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแจ็ค 3.5 นะ แต่ด้วยตัวเครื่องเขาอะค่ะ เป็นพอร์ตที่เป็นตัว Type C USB เนาะเขาก็จะมีตัวที่เป็นตัวแปลงมาให้แหละ ก็เสียบใช้ได้เลยตามปกติแบบนี้ นี่จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในกล่องคร่าวๆที่เขาให้มาสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ตามปกติโดยทั่วไป แต่ต่อมาเรามาทัวร์ on tour กันที่ภายนอกของตัวเครื่องว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวที่ปอนถืออยู่ตอนนี้นะคะ เขาจะมี 2 สีรุ่นนี้นะคะ ที่ปอนถืออยู่จะเรียกชื่อสีว่า Stardust Black นะคะ และอีกสีหนึ่งเนี่ยจะชื่อสีชื่อว่า Sunshine Glow มาดูที่ Stardust Black นะคะ อันดับแรกเลยจะบอกว่ามันดือมาก ต้องใช้คำว่าดืออีกแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เราติดคำว่าดือ คือตัวผิวด้านหลังอะค่ะ คือข้อดีของเขาคือเวลาจับ เวลาตัวพื้นผิวที่มันไม่ใช่พื้นผิวเงาอะ เวลาถ้าเป็นเงาอะจับแล้วมันจะมีรอยนิ้วมือเยอะ แล้วเราก็ต้องมานั่งเช็ดบ่อยๆสำหรับใครที่แบบไม่อยากให้มือถือเปื้อนบ่อยๆ แต่ว่าเนี้ยผิวเขาจะเป็นเหมือนผิวซาตินนะคะ เวลาจับมันก็จะไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือ ไม่ใช่ไม่ค่อยอะไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี เป็นโลโก้นูนๆแบบ เหลือบๆตรงนี้นะคะ เขียนคำว่า vivo นั่นเองอยู่ตรงนี้เป็นแนวนอน แล้วกล้องค่ะ เขาเรียงตรงลงมาแบบนี้นะคะ กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ ตัวหลักนะคะ ที่เป็น main camera ค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านต่อมานะคะ ที่เป็นตัว Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน แล้วก็ macro ค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้าน และตรงนี้ค่ะจะเป็นแฟลช LED นะคะ ให้มา 2 ตัวด้วยกัน อยู่ข้างๆ เรียงตรงกันมาแบบนี้ ให้ดูด้านหน้า ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.44 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวกล้องหน้าอยู่ทางด้านบนอย่างที่บอกว่าไฮไลท์ของเขาน่าจะเป็นที่กล้องหน้า เพราะว่ากล้องหน้าให้มา 2 ตัวด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ ว่ามีเป็นช่องใส่อะไรกันบ้าง ด้านแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวลำโพงตามปกติโดยทั่วไป ต่อมาค่ะเอาไว้เสียบสายชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็น Type C แล้วก็เอาไว้เสียบหูฟัง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขามีตัวแปลงมาให้แล้วก็เสียบได้เลย ต่อมาตรงนี้จุดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวไมโครโฟนนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ค่ะเอาไว้ใส่ซิมการ์ด ตัวนี้รองรับ 2 ซิมนะคะ ที่เป็นนาโนซิม แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มตัว micro SD card ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ปอนจะพาทุกคนมาทัวร์ทางด้านภายในเครื่องกันบ้างและดูภายนอกไปแล้ว รูปลักษณ์หน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ ต่อมาตัวขนาดหน้าจออย่างที่บอกว่าอยู่ที่ 6.44 นิ้ว ซึ่งถือว่าก็ไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปขนาดกลางๆนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวขนาดหน้าจอ และก็หน้าจอค่ะความละเอียดนะคะ Full HD Plus เป็น AMOLED นะคะ สีสันก็จะประมาณนี้ อัตราค่า refresh rate ค่ะอยู่ที่ 90 Hz นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวหน้าจอ แล้วก็เดี๋ยวปอนจะพาไปดูในเรื่องของ setting เล็กๆ น้อยๆ แล้วกันเนาะในเรื่องของพวกระบบความปลอดภัยว่าเวลาล็อกเข้าเครื่องเนี่ยสามารถใช้อะไรได้บ้างหนึ่งเลยก็คือตั้งค่ารหัสได้ตามปกติทั่วไปใช้ Face Unlock ได้นะคะ หรือว่าใบหน้าของเรา Unlock ได้ รวมไปถึงก็มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ใต้หน้าจอนะคะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวปอนสแกนให้ดู นี่นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ไปต่อกันในเรื่องของ performance นะคะ หรือว่าระบบปฏิบัติการต่างๆนะคะ เริ่มกันที่พวก RAM ROM ก่อนละกันเนาะ รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับ RAM 12 นะคะ ROM อยู่ที่ 256 ค่ะ แต่ว่าตัวนี้สามารถ extern เอาตัว ROM มาใช้เป็น RAM ได้นะคะ สูงสุดอยู่ที่4 GB ค่ะ เล่นเกมใช้งานอื่นๆ แบบค่อนข้างหนักได้ก็คือจะใช้งานได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลย แล้วก็ในเรื่องของ ROM 256 สำหรับปอนถือว่าค่อนข้างเพียงพอเลยนะ คนที่ใช้งานโดยทั่วไปไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้ใช้งานแบบมีการเก็บข้อมูลอะไรเยอะๆเนี่ย ถือว่าเพียงพอแล้วก็ใช้คำว่าเหลือเฟือเลยก็ได้อะนะคะ เหลือเฟือแน่นอนนะคะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ RAM กับ ROM ต่อมาค่ะในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะคะ ตัวนี้ค่ะระบบปฏิบัติการ Funtouch OS 12 บน Android 12 ก็ถือว่าเป็นตัวเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัว CPU ค่ะตัวนี้นะคะ CPU MediaTek Dimensity 920 นะคะ ก็เสถียรนะคะ ในเรื่องของการใช้งานเสถียรแน่นอน แล้วเขาก็ยังมีโหมดนะคะ หรือว่าฟีเจอร์ที่เอาใจใครที่เป็นสายเล่นเกมด้วยนะ เวลาเราเล่นเกมปุ๊บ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 อยู่เนี่ย มันก็จะมีแถบทางด้านข้างค่ะ เราสามารถเลือกปรับได้ เขาจะเรียกว่า Ultra Game Mode 2.0 นะคะ โหมดที่สามารถปรับได้จากแถบด้านข้างเวลาเราเล่นเกม ก็จะมีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีโหมดสมดุลนะคะ แล้วก็โหมดที่เป็นประสิทธิภาพนะคะ ก็สามารถเลือกปรับได้เลยในขณะที่เวลาเรากำลังเล่นเกมอยู่ มันจะเป็นแถบข้างๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สามารถช่วยให้เราสามารถใช้งานนะคะ เวลาเล่นเกมหรือได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของแบตนะคะ จริงๆปอนก็ได้ลองเล่นเกมมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเวลาเล่นเกมนานๆนะ ก็จะมีเครื่องอุ่นๆบ้างแหละเนาะตามโดยปกติอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ความอึดของแบตค่ะอยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับนะคะในเรื่องของการชาร์จไวค่ะอยู่ที่ 44 วัตต์นั่นเอง และเขาบอกไปด้วยนะว่าถ้าชาร์จนะทุกคนตั้งแต่ 1% ไปจนถึง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเอง เรามาต่อกันที่ในเรื่องของการถ่ายรูปกันบ้างดีกว่าค่ะ ขอเริ่มที่กล้องหลังก่อนนะว่ามีอะไรกันบ้างให้มา 3 ตัวค่ะ มาเริ่มตัวที่ Main Camera นะคะ จะเป็นตรงกลางตรงนี้นะคะสำหรับ Main Camera ความละเอียดจะอยู่ที่ 64 ล้านค่ะ และต่อมาค่ะจะเป็นตัว Ultra Wide อยู่ทางด้านบนนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน และด้านล่างค่ะจะเป็นตัว Macro ค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านนั่นเอง กล้องหน้าให้มา2 ตัวค่ะ ตัวที่เป็นตัวหลักของเขาเนี่ยความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ 50 ล้าน แล้วก็มีตัวที่เป็น Ultra Wide มันดียังไงจะบอกว่าในแง่มุมของผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ พอที่เป็น Ultra Wide มันจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แขนสั้น มันยืดได้แค่นี้ค่ะคุณพี่ ถ้าไม่มี Ultra Wide มันก็หน้ามันก็จะใกล้ๆ มันก็จะแคบๆอะนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างคือข้อดีในแง่ของผู้หญิงนะคะ พอกล้องที่เป็น Ultra Wide หน้าเราจะดูเล็กลง มันก็จะมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ ก็จะสวยขึ้นด้วย แล้วก็เวลาเราเซลฟี่กับเพื่อนๆ ก็จะสามารถเก็บได้ค่อนข้างกว้าง เป็นมุมที่ค่อนข้างกว้าง นี่คือข้อดีนะคะ ที่มันมีกล้องคู่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีตัวไฟ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยละกัน นี่เขาจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ ที่เป็นดูโอแบบเป็นตัวคู่มีให้คู่แบบนี้เลย 2 อัน คือตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวปอนทำให้ดู พอมีไฟขึ้นมาแบบนี้ 1 เลยทุกคนง่ายๆ ถ่ายรูปตอนกลางคืนในที่มืดสำหรับที่เป็นกล้องหน้าก็คือจะค่อนข้างมีความสว่างแล้วก็ชัดกว่า แล้วก็กล้องหลังนะคะ ในเรื่องของการถ่ายกล้องหลังตัวนี้นะคะ ให้ดูว่ามีโหมดอะไรบ้างสำหรับวิดีโอนะคะ ตัววิดีโออ่ะก็ยังคงทุกคนเวลาปกติถ่ายวิดีโอเขาจะค่อนข้างไม่ค่อยมีโหมดหรือว่าฟีเจอร์อะไรในโหมดที่เป็นวิดีโอเยอะใช่ไหมแต่เนี้ยปอนเข้ามา สู่วิดีโอนะคะ แล้วปอนก็จะกลับเป็นกล้องหลังแล้วกันเนาะประมาณนี้นะคะ เป็นกล้องหลังให้วิดีโอเขาก็ยังคงมีให้เลือกเป็นแบบว่าเป็นเหมือนฟิลเตอร์ปรับได้นะคะ แต่ว่าตัวฟิลเตอร์เขาจะไม่รองรับอัตราค่า frame rate นะคะ เขาจะรองรับที่ตัว 60 เฟรม ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของวิดีโอ แล้วก็วิดีโอก็ยังคงใช้ฟีเจอร์ที่เป็นการแต่งเขาเรียกว่า แต่งไอ้นี่ได้นะคะ แต่งแบบแต่งหน้าเนียนอะเอาง่ายๆแต่งหน้าเนียนได้ คือโดยปกติทั่วไปอะเวลาเราถ่ายวิดีโออะมันจะค่อนข้างไม่มีอะไรคือถ่ายแบบ real ๆเลยอะแต่อันเนี้ยคือแต่งได้ เพราะบางครั้งวิดีโอมันจะ real มาก บางครั้งเราแต่งได้แต่รูปวิดีโอแต่งไม่ได้แต่อันนี้ค่ะวิดีโอก็ปรับหน้าเนียนได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ตัวนี้รองรับ 4K นะคะ แล้วก็มีการกันสั่นด้วย เริ่มกันที่การกันสั่นแบบมาตรฐานนะคะ ถ้าเราเลือกการกันสั่นแบบมาตรฐาน แล้วก็เลือกเป็นแบบความละเอียดเป็นแบบ Full HD เนี่ย สามารถใช้ frame rate ได้สูงสุดถึง 60 frame rate แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ 4K นะคะ จะได้อยู่ที่ 30 frame rate อันนี้สำหรับการกันสั่นมาตรฐาน แต่ถ้าเราเลือกเป็นการกันสั่นพิเศษนะคะ ความละเอียดจะได้อยู่ที่ Full HD นะคะ แล้วก็ 60 frame rate นั่นเอง ตัวนี้เลือกได้มันจะมีให้ขึ้นแบบระยายขึ้นเป็นระดับน้ำไหม เป็นช่องตารางไหม แล้วก็มีที่เป็นโหมดภาพยนตร์ด้วย เผื่อใครอยากจะถ่ายวิดีโอแนวภาพยนตร์ก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าปอนสรุปให้นะรุ่นนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากได้สมาร์ทโฟนรองรับ 5G ด้วยแล้วก็ถ่ายรูปได้สวยมากๆ ยิ่งในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือดีมากๆนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับ vivo V23 5G ค่ะ ราคาอยู่ที่ 17,999 บาทค่ะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ TG Phone ค่ะ เรามีบริการส่งภายใน 1-3 วันทำการ รวมไปถึงนะคะ ยังมีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงอีกด้วย สามารถรูดบัตรแล้วก็ผ่อน 0% ปลายทางได้อีกด้วยสำหรับบัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการนะคะ และก็ยังมี Chat and Shop นะคะ สามารถทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Facebook TG Phone ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางเห็นของก่อนแล้วค่อยจ่ายด้วยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะคะ